แวบ ภูหลงถังขาขึ้น เมื่อกี้เราลงใช่ไหมตอนนี้เราขึ้น ขาขึ้นเนี่ยสนุก ถ้าเสียจังหวะก็ล้มแปะเลย เจเล่ เกียร์สองชิวๆเกียร์สองนี่ชิวๆเลยครับ Tenere เจ็ดร้อยเนี่ย จะมีจุดชมวิวแพะภูเขาเอ้ยแพะหลังเขาอะไรประมาณนี้ อยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยว ลองดูกัน ถ้ามีวิวดีๆก็จะจอด ถ้าวิวไม่ดีก็ไม่จอดครับแค่นั้นเอง เกียร์สองเนี่ย สบายสบายครับ นี่พาจุดชมวิว โอ้ยไม่มีอะไร อืม มันปิดไปแล้วอ่ะ มีแต่ป่าโค เรามาเล่นโค้งกันดีกว่า ดินสไลด์ แตะเบรกหลังช่วยนะแล้วก็เปิดคันเร่งรอไปครับ เปิดคันเร่งกรอไปกรอไปแล้วก็เหยียบเบรกเบรกหลังช่วยนะ เล่นคันเร่งแตะเบรกไปครับ รถเรามันไม่มี traction เหมือนใครเขา ตามองไปไกลๆครับสุดปลายโค้งเลยนะครับ แค่นี้ก็สนุกแล้ว เย้ เขาไม่ให้เข้านะ อยากไปต้มกาแฟแต่เขาไม่ให้เข้า กันหมดเลยครับถึงเขาไม่กันถ้าเข้าไปนี่เดี๋ยวโดนด่าครับ เข้าไปเรื่อยไม่ได้นะ ไม่ได้รับอนุญาตครับ เดี๋ยวเขาจะด่าเอา